DNA Talk บุคคลต้นแบบ เพราะทุกความสำเร็จย่อมมีที่มาและแรงบันดาลใจ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เริ่มหารายได้เสริมจากการพายเรือขายถั่ว สู่การเป็นเจ้าของอาณาจักรร้านเพชรที่เยอะและปังที่สุดในอยุธยา มาดามพอลล่าสุภาพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาดามพอลล่า
ไฮโซอยุธยา
อ๋อ อันนี้คือถ้าเรียกว่ามาดามพอลล่าจะต้องมีไฮโซอยุธยาต่อท้าย
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรคะ
ยุธยาค่ะ
ไฮโซอยุธยาเพราะอะไรคะ
ค่ะ ก็เราคิดว่าเราสวยค่ะ <laughs> ง่ายๆสวยมั่นใจตัวเอง
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ไปไหนคนต้องมอง
แล้วทุกวันนี้เราเดินผ่านไปผ่านมามีคนมองไหมคะ
มองค่ะ
ค่ะ
มั่นใจค่ะ
ดีจังเลยค่ะงั้นขออนุญาตย้อนหาไปนิดนึงแล้วกันนะคะว่ากว่าจะมาเป็นมาดามพอลล่าไฮโซอยุธยาเนี่ย
ค่ะ
จุดเริ่มต้นตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอะค่ะ จุดเริ่มต้นของเราเป็นยังไง
พ่อแม่ยากจนตอนนั้นแม่ทำผ้าโหลพ่อขับรถสองแถวส่งนักเรียน
ค่ะ
และด้วยพ่อแม่มีลูกหลายคนก็ให้ตัวแม่เนี่ยไปเป็นลูกบุญธรรมกับญาติซึ่งญาติเนี่ยไม่มีลูกเลยเขาก็เอาเราไปเลี้ยงตั้งแต่สักไม่ถึงขวบพอหลังจากที่เราโตขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้เรียนสูงเนาะเพราะว่าแม่บุญธรรมก็ไม่ใช่มีเงินเนาะก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งก็เรียนได้แค่ปวช คือตอนนั้นก็อยากมีเงินของตัวเองสมัยก่อนพอปิดเทอม คนอื่นก็ไปเที่ยวเนาะเราก็แม่ก็ทำถั่วให้ขายก็พายเรือขายถั่ว ขายไอติมปั่นนะคะบาท2 บาทเราก็เก็บเนาะเพราะว่าเราไม่มีตังค์อ่ะเราอยากกินยาคูสักขวดนึงสมัยก่อนยาคูขวดนึง6 สลึงเนาะก็ยังไม่ได้กินเนาะ หลังจากโตขึ้นเราก็ทำธุรกิจขายผ้าโบเบ้เป็นแม่ค้าโบเบ้เลยนะคะก็ไปขายผ้าตั้งแต่เที่ยงคืนขายถึง 6-7 โมงเช้าถึงจะกลับบ้านเราต้องดิ้นรนอะกำไรวันละ200ก็เก็บสะสมตอนนั้นยังไม่มีที่นะคะเช่าที่เขาจนเก็บสะสมได้เงินถึง 20,000 ก็ไปซื้อที่อันนี้แม่บอกว่าแม่ตัวนะคะแม่ตัวกับแม่บุญธรรมบอกว่าเฮ้ยสงสารเราเนาะอยากให้เราอนาคตของลูกทำธุรกิจที่ดีกว่านี้บอกแม่งั้นขายทองไหมก็พาไปขายทองกับญาติที่วงเวียนใหญ่
เดี๋ยวก่อนนะคะ จากขายผ้าเนี่ยอะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไปขายทองดีกว่า
ค่ะขาย คือตอนนั้นบอกกับแม่ว่าแม่การขายผ้าเนี่ยมันเป็นอาชีพจริงๆมันก็ถือว่ามันเป็นอาชีพหลักแต่มันรายได้มันน้อยเราอยากได้มากกว่านี้ทำไมเราไม่คิดที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเองอะไรที่คนที่ชอบเนี่ยคือทองสมัยก่อนชาวบ้านยังไงก็ต้องซื้อทองจุดเริ่มต้นแม่บอกเอาสิเดี๋ยวแม่จะเอาเราอะไปฝากไว้กับร้านทองที่วงเวียนใหญ่ซึ่งเป็นญาติกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ขายทองกับเขาตั้งแต่ตอนนั้นเราเรียนจบปวชใหม่ๆได้เงินเดือน 2,000 ทำทุกอย่างเลยค่ะน้องไดกวาดร้านถูร้านเช็ดกระจกแล้วก็ช่วยขายทองแล้วก็ เลี่ยมกรอบพระ
ณตอนที่เราทำงานอยู่ที่ร้านทองณตอนนั้นนะคะเราคิดไหมคะว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นเจ้าของร้านทองให้ได้
คิดเลยค่ะทุกอย่างลักจำหมดเลยการดูทองการดูเพชรการที่เขาเลี่ยมทองเลี่ยมกรอบพระเชื่อมทองตัดต่อทองการชุบทองทุกอย่างลักจำหมด
ลักจำหมายถึงยังไงคะคือนั่ง
นั่งดูเขา
ระหว่างนั่งดูแบบว่าขอดูอย่างนี้เลย
ใช่ แล้วก็ขอทำเลยเพราะนั้นเราบอกว่าเฮ้ยวันหนึ่งนะเราอยากจะ มีมากกว่านี้นะเราก็ต้องมีธุรกิจของเราเองและอะไรอะที่ตอบโจทย์กับคนทุกคนที่ใช้คือจุดตรงนั้นที่เป็นจุดเริ่มต้น
นั่นหมายความว่าทุกวันที่เราทำงานอยู่ในร้านทองเนี่ยความรู้สึกของเราคือวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นเจ้าของร้านทองเรามองเห็นภาพเลยไหมคะว่า
ค่ะ ใช่
วันหนึ่งฉันจะเป็นไฮโซยุทธยา
คิดค่ะวันหนึ่งต้องมีเป็นวันของเราแล้วด้วยสมัยก่อนเราเคยเจอคนที่รู้จักหรือญาติเขามองว่าเราเป็นเด็กที่เฮ้ยไม่กล้าพูดนะไม่มีความมั่นใจตัวเองและที่สำคัญกลัวโดนหลอก คือคนนี้เป็นเด็กอ่อนแอเอาตัวไม่รอด คือเราฟังดูเฮ้ยใช่เหรอแต่เอาจริงๆเราก็ตอนนั้นเราถือว่าเราเป็นเด็กที่บ้านนอกเนาะพ่อแม่เราก็ไม่ได้เลี้ยงดูเราเราอยู่กับแม่ซึ่งเป็นชาวบ้านเราก็ไม่คงไม่มีราคาไม่มีคุณค่าให้ในสายตาของใครเราบอกว่าวันหนึ่งนะเราต้องยืนจุดนี้ให้ได้ให้ทุกเขายอมรับว่าเราเนี่ย ได้ก้าวมาถึงจุดที่เราเป็นเจ้าของร้านทอง
จากการครูพักลักจำในร้านทอง
ค่ะ
จุดไหนที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรากลายเป็นเจ้าของคะ
คือตอนนั้นฝึกขายทองเหมือนเป็นลูกจ้างอะเนาะด้วย ญาติเนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็อย่างว่าแหละเราก็เป็นเด็กดีเนาะเขาให้ทุนมาเลยค่ะไม่ใช่ทุนให้เรายืมทองมา
หมายถึงว่าเจ้าของร้านทองเขาเห็นความตั้งใจของเราเขาให้ยืมทุนเลย
ซึ่งมาเปิด ใช่ใช่ ให้ยืมมาคือเรามีเงินทุนไม่ขีดไม่มีไม่น่าจะเป็นหลักล้านซึ่งการที่จะเปิดร้านทองเนี่ยยังไง 2-3 ล้านเนี่ยมันไม่อยู่อยู่แล้วเพราะนั้นอาเตียนะคะก็ขอบคุณอาเตียนะคะร้านทองยิ่งเจริญนะวงเวียนใหญ่ที่เมตตากับเรานะคะ ให้เราเอาทองมาเอามาที่2 โล 3 โลเรามาแขวนทองเพื่อที่เราจะมาขายที่ร้านบ้านตำบลในชนบทจุดเริ่มต้นคือขายทองในตำบลซึ่งเป็นร้านแรก
ค่ะ
ที่เราได้ขายทองตรงนั้น
ตอนนั้นผลตอบรับเป็นยังไงคะ
ถือว่าดีค่ะเราก็ไม่ได้ขายอย่างเดียวเนาะเราฝากรับฝากทองก็คือจำนำนะคะร้อยละ3 บาทอย่างเงี้ยแล้วการขายทองสมัยก่อนทองมันถูกลูกค้าก็ตอบรับดีมาก
เราเป็นเศรษฐีเงินล้านตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
16 17มั้งคะ ก็ไม่ถึง20 ใช่ไหมปว
เป็นเศรษฐีเงินล้านตั้งแต่อายุไม่ถึง20
ค่ะ
คือต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้ถ้าเรามองว่าอาชีพที่สร้างรายได้ก็น่าจะเป็นเน็ตไอดอลเป็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวสินค้าอาจจะแตะเงินล้านแต่ว่าอายุ20ตอนนั้นก็2ปีที่แล้วเนาะพอตอนนี้อายุ22ใช่ใช่
อืม ค่ะ 22 ค่ะ ฝากแบงค์ไว้3 30 กว่าปีค่ะ
ณตอนนั้นเนี่ยถือว่าเราทำเงินได้เยอะมากนะคะสำหรับเด็กอายุ 20
ค่ะ ค่ะ ก็เซ็นเช็คตั้งแต่อายุไม่ถึง20ที่จริงค่ะอย่างแบงค์เนี่ยจริงๆมันเซ็นเช็คไม่ได้นะเราบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขอร่วมกับแม่ก็ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ขายได้นะเอาเงินไปฝากก็ต้องเซ็นเช็คจ่ายกับผู้มีพระคุณที่ให้ทองเรายืมมาบอกว่าเตี๋ยไปเถอะค่ะเพราะว่าเรามีธุรกิจตรงนี้เราได้กำไรเขาก็มีดอกเบี้ยได้เขาก็ต้องให้ดอกเบี้ยเขา
พอเราแตะเงินล้านปุ๊บอะค่ะ คือแน่นอนว่าคนเราอะจะมีการวางจุดหรือวางเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป ณ วันที่เราขายทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกอย่างเนี่ย เราก็อยากจะมีธุรกิจ เราก็ขายผ้า จากขายผ้าเราก็ไปเหมือนฝึกงานนั่นแหละค่ะ อยู่ที่ร้านทอง ทำงานร้านทองเราก็รู้สึกอยากจะเป็นเจ้าของร้านทอง
ใช่
เมื่อเราเปิดร้านทองแล้วได้เงินล้านปุ๊บ ณ ตอนนั้นเนี่ยเราได้คิดไหมคะว่าเป้าหมายต่อไปของเราคืออะไร พอเราแตะเงินล้านปุ๊บอะค่ะ คือแน่นอนว่าคนเราอะจะมีการวางจุดหรือวางเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป ณ วันที่เราขายทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกอย่างเนี่ย เราก็อยากจะมีธุรกิจ เราก็ขายผ้า จากขายผ้าเราก็ไปเหมือนฝึกงานนั่นแหละค่ะ อยู่ที่ร้านทอง ทำงานร้านทองเราก็รู้สึกอยากจะเป็นเจ้าของร้านทอง
ใช่
เมื่อเราเปิดร้านทองแล้วได้เงินล้านปุ๊บ ณ ตอนนั้นเนี่ยเราได้คิดไหมคะว่าเป้าหมายต่อไปของเราคืออะไร
คือจริงๆแล้วตอนที่เอาตังตั้งแต่ยังไม่แต่งงานเนอะแม่บุญธรรมอยากได้แหวนอยากได้ต่างหูเพชรก็บอกแม่แม่พาไปซื้อเพชรเราไปดูร้านเพชรเขาเราบอกว่าเฮ้ย คือเขาก็ไม่ได้มาเพชรเขาก็ไม่ได้มากมายเนอะแต่เราบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยหนูจะเป็นเจ้าของร้านเพชรที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยาและเคาน์เตอร์เยอะที่สุดในอยุธยาเดี๋ยวแม่รอนะ เป็นให้ได้ก่อนก็ถึงบอกว่าเฮ้ยคนเราเนาะมันต้องมีความใฝ่ฝัน ที่เราจะไปต่อ แล้วเราต้องมั่นใจในตัวเราว่าเราทำได้
คือฟังดูแล้วเนี่ยชีวิตของมาดามพอลล่าไฮโซยุทธยาเนี่ยนะคะ ดูเหมือนไม่มีอะไรสะดุด เพราะว่าเราคิดอะไรเราฝันอะไร เราก็ก้าวเราก็ไปถึง ระยะทางตั้งแต่วันแรกกว่าจะมาเป็นวันนี้อะค่ะ มันมีจุดที่สะดุดหรือเจออุปสรรคบ้างไหมคะ
มีค่ะเรื่องเงินสำคัญมากคุณได เราต้องหาเงิน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราก็ยังไม่ได้กู้แบงค์เพราะเราอายุยังน้อยก็อย่างที่บอกค่ะก็คือจุดเริ่มต้นที่เราจะมีได้ก็คือเรามีเครดิตกับร้านซึ่งเป็นญาติตอนแต่งงานมาเปิดร้าน คือมาเปิดร้านทองเลยนะคะของทั้งหมดเนี่ย เป็น10 ล้านเป็นหนี้เป็น10 10 ล้าน เครียดมากเพราะมองเฮ้ย ถ้าเราขายแล้วมันไม่ดีอ่ะ เราจะเอาเงินไหนมาใช้หนี้อ่ะ แล้วเราจะแย่ไหมเนี่ยแล้วทองมันก็มีขึ้นมีลงไม่ใช่มันจะขึ้นขึ้นขึ้นใช่ไหมขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงการที่เราซื้อทองขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนแล้ว นะต้นทุนของวันนั้นแต่ถ้าเกิดวันใดที่ทองมันลงขึ้นมาแล้วเราไปไม่ได้เราก็ขาดทุนทันทีมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเปิดมาปุ๊บไม่ใช่คุณเปิดร้านมาลูกค้าจะเยอะที่ไหนมันต้องสร้างฐานลูกค้า
สร้างยังไงคะฐานลูกค้า
คือตอนนั้นรับจำนำทองคือคนอื่นเขาอาจจะปล่อย3 บาทแต่เราไม่ปล่อย3เราปล่อยแค่2 บาทถ้าลูกค้ามาจำนำเยอะเนี่ยอันนี้หมายถึงว่า ฝากทองนะคะเขาเรียกว่าฝากทอง
ค่ะ
ดอกเบี้ยเนี่ย3 บาททุกร้านแถวนั้นจะ3 บาทเราจะให้ลูกค้าแค่2 บาท เพราะว่าเราต้องการดอกเบี้ยตรงนี้ มันเป็นกำไรอย่างหนึ่ง แล้วกำเนิดคุณไหนกำเนิดเนี่ยถูกมากเขาขายกันบาทเท่านั้นเท่านี้เราขายถูกไปเลยต่อให้ลูกค้าซื้อแล้วเท่าทุนเรายังขายเลย เพื่ออะไรเพื่อเราได้มีเงินเข้ามาหมุนเวียนเราเปิดร้านแล้วไม่มีลูกค้ามาซื้อเราจะเอาเงินไหนมาหมุนเวียนแต่ถ้าเราเปิดร้านแล้วเรามีเงินหมุนเวียนเข้าออกเข้าออกอันนั้นเราอยู่ได้
แล้วจากร้านทองเราก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการ มีแนวคิดที่ทำให้มีเงินหมุนแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ จากตรงนั้นใช้เวลานานแค่ไหนถึงสามารถเปิดร้านเพชรได้คะ
เป็น10 ปี เป็น10 ปีเพราะตั้งแต่ที่เปิดร้านทองมาเนี่ยตอนนั้นเริ่มมีลูกทีเดียวเลย4 คนคนละปีเลยค่ะ อายุก็จะไล่เรียกกันละ28 27ค่ะ
นี่แสดงว่าเครียดมากเลยนะคะ
<laughs> คือไม่หรอกคือก็มีเบียร์มีลูกเลยคือเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีลูกพร้อมกัน
ค่ะ
มีไปเลยทีเดียวแล้วเราจะได้ทำเราก็ได้ลุยงานของเราเต็มที่
อ๋อรีบๆจัดการให้จบ อ๋อเหมือนเรียนปริญญาเนาะ4
ลูก
ปี4 คนอ่ะจบแล้ว ฉันจะได้ไปโฟกัสกับงานต่อ
ตอนที่ลูกเล็กๆเนี่ยเราเปิดร้านทองใช่ไหมอยู่ขายทองอยู่มา10 กว่าปีพอหลังจาก10 กว่าปีแล้วเกือบ20 ปีอะค่ะประมาณสักเกือบ20 ปีได้เฮ้ยคู่แข่งตอนนี้เยอะแล้ว ร้านทองนี่มันสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นร้านแรกๆของอยุธยาเพราะนั้นใครๆก็ต้องมาซื้อเรา ที่หลังจากนั้นเกือบ20 ปีเฮ้ยเรามาดูตลาดร้านทองนี่มันเริ่มเยอะมากเฮ้ยเราทำไมไม่ทำอะไรที่มันเป็นไอเดียโดยเฉพาะ
อืม
ทำไมเราจะต้องมานั่งทำทองทองก็เหมือนลายก็เหมือนกันร้านนี้เราก็มีร้านนู้นเขาก็มีร้านนี้แต่เราขายไอเดียแหวนวงหนึ่งแหวนแบบหนึ่งมีร้านเราร้านเดียวตอนนั้นจุดเริ่มต้นก็คือเฮ้ยเราต้องขายเพชรก็มาเปิดในนี้ ในอยุธยาพา
ต้องบอกว่าหนทางสู่การเป็น ไฮโซยุทธยาของมาดามพอลล่าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแต่ก็สามารถทำได้สำเร็จ
ไม่ง่ายค่ะ ทำได้
และสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดเลยคือ สามารถที่จะส่งลูกเรียนจบจากต่างประเทศทั้ง 4 คนทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เรียนจบสูงอะไรเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเรียนก็เรียนแค่ปวช อังกฤษก็อ่านไม่ออกเนาะเรียนหนังสือก็ไม่เก่งเนาะคือก็ยังถึงบอกว่าทุกคนก็เลยมองว่าแม่เนี่ยน่าห่วงนะดูนะใครว่าอะไรนิดนึงก็ร้องไห้น้ำตาไหลเพราะเราก็ถึงเรามองว่าเราเป็นเด็กตรงนั้นเราเหมือนเรามีปมด้อยเพราะพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงเราเนาะ แต่เราก็มองว่าเนาะพ่อแม่เขาคงจำเป็นนะที่ไม่เลี้ยงเราพอวันหนึ่งเราบอกว่าวันนึงเนี่ยถ้าเรามีลูกอ่ะเราต้องให้ลูกเราอ่ะ เรียนให้สูงเรียนให้ได้สูงเรียนได้หลายภาษาอังกฤษได้จีนได้ทุกวันนี้ที่เราทำเนี่ยเราบอกว่าเราเห็นหน้าลูก ทำยังไงก็ได้ให้เราได้เงินเยอะๆเพื่อที่จะส่งลูกเรียน
แล้วตอนนี้ทั้ง 4 คนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คนโตนะคะก็เรียน A-BAC แล้วก็มามองเทพเขาก็จบได้เขาจบปริญญาตรีเขาเอาแค่นี้ คนที่สองก็จบอังกฤษปริญญาโทคนที่สามก็เพิ่งจบโทอังกฤษและคนที่สี่คนเล็กนะคะก็เรียนเซี่ยงไฮ้ ภาษาจีนกลางเก่งมาก
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะเราภูมิใจว่าคือเราพูดไม่ได้นะแต่เรา มีลูกเราที่พูดได้มีลูกเราที่เรียนสูง
ใครจะดูถูกเราไม่เป็นไร แต่ลูกของเราเต็มที่
ใช่
ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะ อย่าถือสาหนูนะ
ค่ะ
ก่อนจะมาเป็นมาดามพอลล่าไฮโซยุทธยา
ค่ะ
ชื่อเดิมชื่ออะไรคะ
แม่เรียก พร พรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
น้องพรก็ได้
ค่ะ พรจ้าพรอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ พรนี่เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ความลับแตก
ความลับแตกกลาง DNA Talk ค่ะ มาดามพอลล่าไฮโซยุทธยา ชื่อเดิมชื่อ
พร
แล้วจากคุณพรเนี่ยนะคะกลายมาเป็นมาดามพอลล่าไฮโซยุทธยาได้ไงคะ
ค่ะ มาดามพอลล่าไฮโซยุทธยา ค่ะ
แล้วจากคุณพรเนี่ยนะคะกลายมาเป็นมาดามพอลล่าไฮโซยุทธยาได้ไงคะ
ค่ะ มาดามพอลล่าไฮโซยุทธยา ค่ะไม่แซ่บไม่เวอร์ไม่ใช่มาดามพอลล่าค่ะ
โอ้มีสโลแกนด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องแซบด้วยต้องเวอร์ด้วยจุดเริ่มต้นของ
ต้องเวอร์ด้วย ต้องเวอร์ด้วย
มาดามพอลล่าไฮโซยุทธยา
ค่ะ
อะไรนะคะ
ไม่แซ่บไม่เวอร์ไม่ใช่มาดามพอลล่า
ไม่แซบไม่เวอร์ ไม่ใช่มาดามพอลล่า
ค่ะ
สวยรวยมีเสน่ห์ไม่ไหว
ค่ะ
นี่เพิ่มให้อีก
ค่ะ เลิศค่ะน้องได
เลิศค่ะ ทำไมถึงมาเป็นชื่อนี้ได้คะ
เราเป็นคนมั่นใจตัวเองเนาะอะไรที่เราคิดว่าสวยเราทำเราแต่งเราไม่แคร์สายตา no สน no care เดินไปไหนมันอาจจะมีคนซุบซิบอีนี่กล้าเนาะเฮ้ยฉันไม่สนนะคะ
หันไปบอกไหมฉันสวยอย่างเงี้ย
ฉันสวยเธอทำได้อย่างฉันหรือเปล่า เราได้ทำการค้ากับต่างประเทศ
ค่ะ
ได้ซื้อเพชรเข้ามาเพราะนั้นตรงจุดเนี้ยมาดามมาดามมาดาม
อ๋อ
ทีนี้พอมาดามพรก็จะเรียกยากใช่ไหมคะมาดามพอลล่าจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นของมาดามพอลล่า
ค่ะ
แล้วบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ผ่านทางช่อง MONO29 อาจจะมีความรู้สึกว่ามาดามพอลล่าเอ๊ะวันนี้เพิ่งจะรู้จักกันแต่ถ้าเกิดว่าลองเปิดใน TikTok นะคะต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักมาดามพอลล่าไฮโซยุทธยา
ไม่แซ่บไม่เวอร์ไม่ใช่มาดามพอลล่า <laughs> สวยๆ
สวยสวยไม่ไหวปังไม่ไหวค่ะพูดเลยเข้าสู่วงการ TikTok ได้ยังไงคะ
เริ่มต้นเลยจริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็มีอยู่วันคือรับเอาคุณแม่บุญธรรมมาอยู่ด้วยคุณแม่บุญธรรมอายุ90กว่าแล้วคุณแม่ท่านล้มก็ทีเนี้ยต้องติดเตียงแต่ว่าก็ยังกินอาหารได้ความจำยังดีเพียงแต่ว่าเดินลุกไม่ได้ก็รับคุณแม่มาอยู่ทีนี้เราก็ต้องทำกับข้าวให้แม่เรากินเพราะแม่เราเนี่ยเป็นคนสมัยก่อนชอบกินกับข้าว
ค่ะ
ตัวด้วยรสมือตัวเองแล้วมีวันหนึ่งแม่บอกว่าเนี่ยแม่อยากกินเม็ดบัวเราก็ไปหาซื้อเลยทั้งตลาดอยุธยาหายากมากก็ไปได้อยู่เจ้าหนึ่งวันนั้นก็ตั้งกล้อง ก็บอกว่าเนี่ยจะแกะเม็ดบัวนะแล้วมันยากมากเลยแต่เพื่อแม่เราทำได้ก็แกะเม็ดบัวแล้วก็ตั้งกล้องแล้วก็มันข้างในมันก็จะมีเม็ดสีเขียวๆก็ต้องเอาเปลือกออกพอเปลือกออกมันก็ มีเม็ดอยู่ข้างในซึ่งเป็นเม็ดนี้ต้องกินได้แต่เราก็ต้องเอาเขียวๆออกเพราะเรารู้เขียวๆเนี่ยมันคือมันขม แกะยากมากใช้เวลาตอนนั้นตั้งกล้องอยู่แป๊บหนึ่งอะแล้วก็ตำคือแม่เราบอกว่าต้องตำนะลูกก็เลยตำแล้วบอกเนี่ยจะไปป้อนแม่ ตอนนั้นพอลงไปเฮ้ยคนแบบเฮ้ยโอ้โหทำให้แม่ขนาดนี้ได้เหรอทำให้แม่ขนาดนี้ได้เหรอบอกมีคนมาดามคะทำไมถึงนั่นบอกว่าแม่ชอบกินเม็ดบัวก็ทำไมไม่บดล่ะคะไม่บดแม่บอกให้ตำนะเพราะว่าตำมันจะละเอียดกว่าก็ไปป้อนแม่บอกอร่อยแม่ก็ดีใจเรายกนิ้วจุดเริ่มต้นแม่เขายกนิ้วเลยทุกคนเห็นเฮ้ย แม่แบบภูมิแม่ก็กินแล้วอร่อยแล้วแม่ถึงยกนิ้วให้ด้วยซึ่งวัย90กว่าจุดเริ่มต้นตรงนั้นก็รู้สึกเนาะ เรารักแม่เราเนาะเราทำเพื่อแม่เราแล้วก็ยังมีคนที่เขาเห็นด้วยกับเราหรือคนที่เขาชื่นชมเราเราอยากเป็นแบบอย่างให้ทุกคนรักแม่ ดูแลแม่อย่าทิ้งขว้างเพราะแม่ก็คือแม่คนที่เป็นผู้มีบุญคุณกับเราถึงจะเป็นแม่บุญธรรมแม่เลี้ยงแต่เขาเลี้ยงเรามา เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขา
ทุกวันนี้เนี่ยแม่ทั้งสองคนมีความหมายกับชีวิตเรามาก
แม่ผัวขายคนหนึ่งด้วย
<laughs>
มีสามแม่ค่ะน้องได่แม่ผัวขาด้วย
ค่ะ
สมัยก่อนเราแต่งงานมาคือเราด้วยความที่เราเปิดร้านทองแล้วเรายุ่งมากถึงเวลาแม่เขาถามจะกินอะไรลูกแม่จะทำให้ค่ะเราก็บุญคุณของแม่
คือบางคนเนี่ยเวลาแต่งงานไปใหม่ๆอะค่ะจะชอบมีปัญหาแม่สามีกับลูกสะใภ้ของเรามีปัญหาบ้างไหมคะ
อ๋อ ค่ะ ไม่มีค่ะ
ขอเคล็ดลับนิดนึงค่ะเพราะว่าเด็กๆรุ่นใหม่ๆจะได้รู้ว่าจะทำยังไงให้สามารถนอกจากจะมัดใจสามีแล้วมัดใจแม่สามีด้วย
ค่ะ จริงๆล่ะฮะเราเป็นเด็กเนาะเราต้องรู้ว่าบทบาทของเราเราคือใคร เราก็ต้องรู้ว่าการที่เรามีผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องให้ความเคารพ ให้ความสำคัญทำอะไรก็แล้วแต่กินข้าวต้องเรียกแม่ก่อนซื้ออะไรมาต้องให้แม่กินก่อน
ทุกวันนี้ถือว่าครอบครัวสมบูรณ์แบบไหมคะ
สมบูรณ์แบบมาก เพราะแม่ยังอยู่ แม่สามคนยังอยู่ยังแข็งแรงภูมิใจมากค่ะเพราะพ่อแม่เราอายุเยอะขนาดนี้ยังอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานและเราเป็นลูกเราก็ยังตอบแทนแม่ถึงที่สุดให้ถึงที่สุด
จุดเริ่มต้นของการเป็นดาว TikTok ของมาดามพอลล่านะคะเริ่มจากการดูแลคุณแม่แต่ทุกวันนี้เวลาเข้าไปดูอ่ะดูมาดามแล้วเพลินเพลินบันเทิงบันเทิง
ค่ะ
ปกติจะต้องมีคนเป็นโปรดิวเซอร์คอยคิดคอนเทนต์ให้อย่างของมาดามเนี่ยใครเป็นคนคิดคอนเทนต์ให้คะ
ค่ะ ตัวเองเลยค่ะ คิดเองค่ะทำเองแรกๆก็ตั้งกล้องเองถ่ายเองมาระยะหลังๆก็มีน้องทีมงาน
แล้วมีคนมาหาเยอะไหมว่าแบบตามมาจาก TikTok อะไรแบบเนี้ย
โอ้เยอะมากค่ะ
คลิปไหนที่คนดูมากที่สุด
คลิปเรื่องแม่ทำกับข้าวให้แม่กินและคลิปเรื่องตัวเองกับไลฟ์สไตล์ครอบครัว
อือหือ ค่ะ
กับลูกๆไปไหนด้วยกันอะไรเงี้ยกินข้าวกับพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวกับผัวขากับลูกอะไรเงี้ยเขามองว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นนะ
มาดามคะมาดามรู้ไหมว่า ทุกวันนี้ค่ะ มีคนอีกเยอะแยะมากมายที่ดิ้นรน ที่ฝันอยากจะเป็น ที่ทำงานอยู่อาจจะรู้สึกเหมือนกับมาดามตอนสมัยก่อนเลยว่าฉันอยากจะเป็นเจ้าของบ้างแต่มันไม่กล้าฝัน แล้วมันก็ไม่เคยใกล้ที่จะไปถึงเลยอยากจะให้มาดามฝากเป็นข้อคิดให้กับน้องๆและทุกคนที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ตอนนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วนะคะเราต้องสร้างความเชื่อมั่นตัวเราก่อนไม่มีใครมั่นใจในตัวเราเท่ากับตัวเรา พอเรามั่นใจตัวเราแล้วเราลงมือทำถ้าเราไม่ทำมันจะไม่เกิดผลสำเร็จขึ้นมาเพราะนั้นความมั่นใจของตัวเราต้องมาก่อน
ธุรกิจตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็มีร้านเพชรนะคะเราก็ถือว่าเราเป็นเคาน์เตอร์เพชรที่เยอะที่สุดในอยุธยาแล้วก็ร้านไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จากมาดามตอนนี้น่าจะแตะพันล้านแล้วมั้งคะตอนนี้
โอ้ยังไม่ถึงค่ะค่อยๆไต่
ค่อยๆไต่
ค่ะหรือว่าถึงแล้วก็ยังไม่รู้นะ
อาจจะถึงแล้วแต่ยังไม่รู้ตัวก็ได้วางอนาคตของการทำธุรกิจแล้วก็วางอาณาจักรของตัวเองเอาไว้ยังไงคะ
คือตอนนี้เราดูแล้วล่าว่า เศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปบางคนบอกว่าใช้เพชรเนี่ยฉันต้องรวยนะถึงใช้เพชรได้เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราเปิดออมเพชร โดยที่ใครก็ได้เงินเดือนหลักหมื่นหลักพันก็สามารถมาออมเพชรได้ออมโดยที่ไม่มีดอกเบี้ย เพราะนั้นใครๆก็ใช้ได้มาที่เราเพราะเราเปิดออมเพชร
ทุกคนเวลาตื่นมาในแต่ละวันนะคะมันจะมีแรงขับเคลื่อนที่ต่างกัน ของมาดามอะไรคือแรงขับเคลื่อนในแต่ละวันคะ
คือจริงๆทุกอย่างนะคะธุรกิจเนี่ยเราจะ ไม่ทำไม่ได้เราต้องทำเองถึงเราจะดูอยู่ข้างนอกเราไม่เข้ายังไงเราก็ต้องดูอะน้องไดเราก็ต้องอย่างแฟนนะคะสามีค่ะผัวขานะทุกเช้าต้องมาเปิดร้านเองส่วนแม่เนี่ยก็ต้องมาร้านเพราะนั้นแรงผลักดันตรงนี้เราวันนึงเนี่ยเราได้ถึงจุดนี้แล้วเราต้องเดินต่อ
จากอดีตเด็กหญิงพรยังจำได้ไหมคะว่างานแรกที่ทำได้เงินเท่าไหร่
พายเรือขายถั่ว กำไรวันนั้นต่อวันเนี่ย50 บาท
ค่ะจากเด็กหญิงพรพายเรือขายถั่วสู่การเป็นมาดามพอลล่าไฮโซอยุธยาที่ทุกวันนี้มีอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ในอยุธยานะคะต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าเรากล้าที่จะฝัน กล้าที่จะทำและไม่หยุดในการที่จะทำให้ความฝันของเราเป็นจริง ถ้าคุณพรในอดีตกลายเป็นมาดามพอลล่าทำได้คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันและนี่คือบุคคลต้นแบบของเราในวันนี้วันนี้ DNA Talk ต้องขอขอบคุณมาดามพอลล่ามากๆนะคะขอบคุณค่ะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่กับ
ขอบคุณค่ะน้องได
DNA Talk ค่ะสวัสดีค่ะ